สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้ขออนุญาตน้องพอดีกดหน้าผากเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่าสิวน้องสวยมากเลย แล้วก็กดง่ายนะคะ ทีนี้ก็อยากพาให้เห็นน้องเพิ่งกดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ พี่กุ้งก็เลยอยากทำการกดให้ดูว่านะคะ สิวแบบนี้นะคะ กดได้เอาออก ก็จะหาย แต่ถ้าไม่กดไม่หายนะคะอืมอืมเจ็บหน่อยนะลูกนะ เราสัญญาใจกันว่าถ้าเราทนได้เยอะ การกดก็จะออกได้เยอะ พอกดออกได้เยอะนะคะ การหายก็ไว แต่ถ้ากดออกได้น้อย การหายก็จะช้า ประสิทธิภาพนะคะ เวลาที่พี่กุ้งกดสิวกดนะลูกนะ อยู่ที่ลูกค้า เป็นองค์ประกอบร่วม แต่น้องเก่งมากเลยค่ะ นิดนึงนะลูกนะไหวอยู่ไหมลูก ไหวอยู่เนาะ นิดนึงนะลูกนะ อืม เม็ดใหญ่ลูก นิดนึงนะลูก อืมอันนี้เอาไว้สุดท้ายนะคะ หนูเก่งมากเลยลูก อ่ะ เงยหน้านะลูกนะ เงยไว้นะลูก อ่าเงยหน้านะลูก ขอบคุณครับ อืม เราช่วยกันเนาะ หนูให้พี่กดออกได้เยอะ หนูก็หายได้ไวลูก นิดนึงนะลูกนะ เม้มปากหน่อยลูก อืม <laughs> ขอโทษครับ อ่า ขอโทษครับ ขอโทษครับ อืม มันไม่ได้อยากน้ำตาไหลใช่ไหม มันเจ็บใช่ไหมลูก พักนิดนึงนะลูกนะ แป๊บนึงลูก อืม แต่หนูเก่งสุดๆเลยลูก อืม อ่ะ นะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้นิดนึง ไหวไหม อ่ะ ไหวอีกนิดนึงนะลูกนะ อ่ะ แต่ไม่ได้ละ เดี๋ยวให้น้องเบรกนิดนึงนะคะ นี่คือผิว อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงตรงนี้หน่อยนึงนะลูกนะ ที่ว่าพี่กุ้งบอกค้างไว้นะคะ นิดนึงนะลูกนะ พี่กุ้งไม่ได้เค้นนะคะ แค่นี้ก็ยุบแล้วนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็จะมาร์กนะคะ ละลายหัวสิวค่ะ เพราะจะทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดออกได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวล่าเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวนะคะ ที่จะทำให้ผิวแข็งแรง ทำให้ผิวนะคะ หลังจากการกดสิวไม่อักเสบไม่ระบมนะคะ แล้วก็ลดการแดงแห้งลอกของผิวได้อย่างดีมากๆนะคะ ตัวนี้พี่กุ้งแนะนำเลยนะคะ นำกลับไปพอกต่อที่บ้าน พอกเช้าพอกเย็นจะทำให้ผิวของคุณแข็งแรงและดีไวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ฝั่งนู้นค่ะ ขอบคุณค่ะ